น้องได้ลำต้นหรือยังคะ เยี่ยมมากเลย ต่อไปคุณจะวาดใบแล้วนะง่ายมากเลยค่ะใบเป็นยัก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 แค่นี้เองนี่ เป็นหยักหยักนะคะได้แล้วต้นไม้ได้ต้นไม้แล้ว ได้ต้นไม้แล้ว ได้ต้นไม้แล้ว ครูแจงจะวาดต้นไม้สองข้างเลยนะน้องวาดต้นไม้สองข้างเลยนะ นี่ฝั่งนี้ก็เหมือนกันขีด วาดลำต้นก่อนนะ นี่ วาดลำต้นของต้นไม้ยักยักยัก เป็นหยักหยักมีต้นไม้สองข้างเลยค่ะเห็นไหมมีต้นไม้สองข้างเลยค่ะ น้องได้ต้นไม้หรือยังสองข้างเลยนะ นี่ได้ต้นไม้สองข้างแบบนี้เลยนะคะ นี่เห็นไหม ได้ต้นไม้แบบนี้หรือยัง ใครได้แล้วขอดูของน้องหน่อยนะใครได้แล้วขอดูของน้องหน่อยนะ นี่ ต้นไม้ของเรามีบ้านด้วย ใครอยากจะวาดดอกไม้เพิ่มก็ได้นะใครอยากวาดโอ้โห เด็กๆเก่งจังเลยค่ะเห็นไหมน้องเห็นของเพื่อนไหมน้องเยี่ยมมากเลยเด็กๆทุกคนเยี่ยมมากเลยเก่งมากค่ะ เก่งมากๆเลย
คุณครูหนูเสร็จแล้ว
เก่งมากค่ะปันปัน นี่มีอย่าลืมวาดต้นไม้ด้วยนะเยี่ยมมากค่ะ
วาดต้นไม้
คุณครูจ๋าน้องเพก็เสร็จแล้วค่ะ
ต่อ เก่งมากค่ะน้องแพร เด็กๆได้ต้นไม้กันแล้วใช่ไหม เดี๋ยวฝั่งหนึ่งครูแซงจะวาดเป็น อะไรดีเป็นกลางวันฝั่งนี้จะวาดเป็นกลางวันเอ๊ะกลางวันต้องมีดวงอาทิตย์หรือดวงจันทร์ขึ้นมาคะใครรู้บ้าง ใครรู้บ้างนะ ดวงอาทิตย์หรือดวงจันทร์ขึ้นมาในตอนเช้า
ดวงอาทิตย์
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 ดวงอาทิตย์ครับ
ดวงอาทิตย์
เยี่ยมมากเก่งมากค่ะดวงอาทิตย์ขึ้นมาในตอนเช้าเด็กๆเลือกเลยอยากให้ดวงอาทิตย์อยู่ฝั่งไหน นี่วาดดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์เป็นกลมๆนะลูกเป็นกลมๆ
อ้าว ก็มีอะไร
<laughs> ดวงอาทิตย์เป็นกลมๆนะแล้วก็มีแสงออกมาด้วย นี่
ดอกไม้ดอก
มีแสงออกมาด้วยนะ เป็นดวงอาทิตย์ของเรานี่
ดวงอาทิตย์ว่าดวงอาทิตย์แบบดวง
ตอนกลางวัน มีดวงอาทิตย์นะคะ กลมๆแล้วก็ขีดขีดนะคะ
ไม่ใช้สีดำวาดก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆตกใจ
ใครอยากวาดก้อนเมฆอยู่ข้างๆก็ได้นะก้อนเมฆเล็กๆอยู่ข้างๆนี่
อ่า พระที่ตองแตก แส
ได้เลยได้เลยมีก้อนเมฆด้วยเห็นไหมของคุณแซง ดวงอาทิตย์ขึ้นมาในตอนกลางวันนะคะ อีกฝั่งหนึ่งต้องเป็นกลางคืนแล้วค่ะกลางคืนมีดวงอะไรขึ้นมานะ ดวงอาทิตย์หรือดวงจันทร์นะ ตอนกลางคืนต้องมีดวง อะไรดวง
พูดดังๆ
พระจันทร์
ต้อง
พระจันทร์
ครับต้องมีพระจันทร์หรือดวงจันทร์นั่นเองนะคะ
พระจันทร์ค่ะ
วันนี้ครูแจงวาดพระจันทร์แบบครึ่ง
พระจันทร์ค่ะ
พระจันทร์ครับ
เสี้ยวนะคะเด็กๆวาดเหมือนครูแซงเลยนะ เป็นโค้งโค้งแบบนี้เลยเป็นโค้งโค้ง นี่เห็นไหม เป็นพระจันทร์กำลังลอยอยู่บนฟ้า ตอนกลางคืน พระจันทร์ลอยอยู่บนฟ้าตอนกลางคืนนะคะ เอ๊ะนอกจากพระจันทร์แล้วมีอะไรได้อีกนะตอนกลางคืนใครรู้บ้างใครรู้บ้าง ตอนกลางคืน
ดาว
โอ้เก่งมากค่ะมีดาวเด็กๆวาดดาวได้เลยนะเด็กๆวาดดาวได้เลยนะนี่เป็นวาดเหมือนหลังคาบ้านก่อน วาดเหมือนหลังคาบ้านก่อนแล้วก็เป็นอยาก แบบนี้เลยน้องวาดดาวได้เลยนะอยากวาดกี่ดวงวาดได้เลย อยากวาดดาวกี่ดวงวาดได้เลยนะคะ นี่ตอนกลาง นี่มีดาวเยอะๆๆๆเลยนะคะ ตอนกลางวันมีดวงอาทิตย์ตอนกลางคืนมีดวงจันทร์แล้วก็มีดาวขึ้นด้วยค่ะ ใครอยากตกแต่งอะไรเพิ่มอีกเพิ่มได้เลยนะใครอยากให้ข้างบ้านมีดอกไม้วาดได้เลย ใครอยากให้ข้างบ้านมีดอกไม้วาดได้เลยใครอยากให้มีแมววาดได้เลยใครอยากให้มีน้องแมวนั่งอยู่ตรงนี้ ก็วาดได้เลยนะคะ ใครอยากให้มีแมววาดแมวได้เลย วาดแมวได้เลยนะคะ ใครเสร็จแล้วขอดูหน่อยนะใครเสร็จแล้วขอดูหน่อยนะเดี๋ยวเรามาระบายสีพร้อมกันโอ้นี่เห็นไหมมีรินเรียบร้อยแล้วเริ่มลงสีแล้วเยี่ยมมากค่ะ เยี่ยมมากค่ะ มิลินเสร็จแล้วเริ่มลงสีแล้ว ใครเสร็จแล้วอีกนะ ใครเสร็จแล้วนะ ใครเสร็จแล้วนะ โอ้โห เยี่ยมมากเลยเนาะ ใครเสร็จแล้วลงสีได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาระบายระบายระบาย ระบายให้เข้มๆกันนะ ตอนกลางวันกับตอนกลางคืน ครูแจงระบายสีตอนกลางวันก่อนแล้วกันค่ะ ระบายก้อนเมฆสีฟ้าสดใสในตอนกลางวันนี่ ก้อนเมฆสีฟ้าสดใสในตอนกลางวันนะคะ แล้วก็มีดวงอาทิตย์สีเหลืองวันนี้ครูแจงใช้ดวงอาทิตย์สีเหลืองจ้าเลยนะคะ มีดวงอาทิตย์สีเหลือง เด็กๆระบายให้เข้มๆเลยนะ ระบายระบายระบาย ระบายให้เข้มๆระบายให้เต็มๆอุ้ยตอนกลางวันต้นไม้ของครูแซงก็จะสว่างไสวใช้สีเขียวอ่อน ครูแซงจะใช้สีเขียวอ่อนเพราะว่าดวงอาทิตย์ส่องมาที่ต้นไม้นะคะก็จะเห็นต้นไม้ชัดเห็นเป็นสีเขียวอ่อนแบบนี้เลย ระบายระบายระบาย ระบาย ไม่ให้ออกนอกเส้นเลยนะไม่ให้ออกนอกกรอบเลยนะ ระบายสีเขียวนี่วันนี้ต้นไม้ฝั่งนี้เป็นสีเขียวอ่อนนะคะ ระบายระบายระบาย ระบายให้เข้มเข้ม ระบายให้เต็มเต็ม ระบายระบายระบายนะคะ ระบายระบายระบายต่อไปเป็น ลำต้นของต้นไม้นะคะ นะ ลำต้นของต้นไม้เดี๋ยวครูจะขอใช้สี ขอระบายใบไม้อีกนิดนึงโอเค ลำต้นของต้นไม้ครูจะขอใช้สีน้ำตาล ระบายระบายระบาย ระบายลำต้น ระบายระบายระบายได้เลยค่ะ ระบายระบายระบายนี่ ระบายให้เข้มเข้มระบายให้เต็มเต็มไม่ให้ออกนอกเส้นเลยนะ ระบายด้วยตัวเองเลยนะคะเพราะว่าเด็กๆเก่งแล้วกล้ามเนื้อแข็งแรงแล้วนะคะ เด็กๆระบายระบายระบายได้เลยนี่ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะ ครูจะขอระบายดวงจันทร์ก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวค่อยระบายบ้านทีเดียว ดวงจันทร์เป็นสีเหลืองเหมือนกัน ดวงจันทร์ให้แสงสว่างตอนกลางคืน ดวงจันทร์ให้แสงสว่างตอนกลางคืน ดวงอาทิตย์ให้แสงสว่างตอนกลางวันนะคะ วันนี้ดาวครูแซงก็เป็นสีเหลือง แต่ใครอยากให้ดาวเป็นสีรุ้งก็ได้นะ เป็นหลายๆสีก็ได้นะ ใครอยากให้ดาวมีหลายๆสีก็ได้นะคะ ระบายระบายระบาย ระบายให้เข้มๆระบายให้เต็มๆจะขอระบายระบายระบาย ระบายลำต้นก่อนนะนี่ฝั่งนี้ระบายลำต้นก่อน สีน้ำตาลเหมือนกันต้นไม้มีลำต้นสีน้ำตาลนะคะ มีลำต้นสีน้ำตาลนะคะ ระบายระบายระบาย อีกข้างหนึ่งจับไว้ด้วยนะ กระดาษจะได้ไม่ขยับนะคะจะได้ระบายสีได้ง่ายขึ้น ระบายระบายระบายเลยค่ะ นี่ระบายระบายระบาย ฝั่งนี้ ต้นไม้ของครูแซงเป็นสีเขียวเข้มแล้วกันนะคะเพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ย เห็นได้ไม่ชัดเท่ากับตอนกลางวัน เป็นสีเขียวเข้มแล้วกันค่ะ ระบายระบายระบาย ระบาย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 ต้นไม้เลย ระบายให้เข้มๆระบายให้เต็มๆเลยนะ ระบายระบายระบาย ระบายระบายระบายค่ะ ระบายระบายระบาย นี่ต่อไปครูแซงจะระบายบ้านแล้วนะ ขอระบายบ้านกันนะคะ นี่เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เดี๋ยวนะ วาดต้นไม้อีกนิดนึง ระบายระบายระบายแบบนี้เลยเห็นไหมคะ ต่อไประบายบ้าน บ้านหลังคาสีส้ม หลังคาสีส้มตอนกลางคืนครูแซงจะกดกด เข้ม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 ระบายระบายระบาย ฝั่งนี้ก็เหมือนกันเป็นบ้านหลังเดียวกันนะคะ ระบายระบายระบาย ระบายให้เข้มเข้มระบายให้เต็มเต็มนี่ สีส้มนะคะ ต่อไปเป็นระบายหน้าต่างหน้าต่างตอนกลางคืนต้องเปิดไฟนี่เปิดไฟเป็นสีเหลือง ตอนเช้าไม่ต้องเปิดไฟไม่ต้องเปิดไฟเป็นหน้าต่างสีฟ้าเป็นสีใสๆธรรมดาสีฟ้า เห็นไหมคะ ต่อไปต่อไป เป็นอะไรดีนะ บ้านสีน้ำเงินแล้วกันค่ะตัวบ้านคุณจะเลือกสีน้ำเงิน ระบายระบายระบาย ระบายตัวบ้าน ระบายตัวบ้านแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูของเด็กๆกัน ระบายระบายระบายนี่ ได้แล้วค่ะหนึ่งฝั่ง อีกฝั่งหนึ่ง สีน้ำเงินเหมือนกันนะคะ ระบายระบายระบาย ระบายเลยค่ะ ระบายระบายระบาย นี่ ได้แล้วสองฝั่ง ต่อไปอย่าลืมระบายประตูด้วยนะ ประตูวันนี้คุณจะใช้ประตูสีอะไรดีนะ วันนี้ใช้ประตูสี แดงแล้วกันค่ะประตูสีแดงเลย ระบายระบายระบาย ระบายประตูนะคะ ตึ๊ด เรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือแค่พื้นดินข้างล่างแล้วเหลือแค่พื้นดินข้างล่างแล้ว เดี๋ยวขอขยับหน่อยนะเด็กเห็นไหม นี่นะคะ ฝั่งนี้ฝั่ง ดวงอาทิตย์อาจารย์ใช้สีเขียวอ่อนเหมือนเดิมนะ ระบายระบายระบาย ระบายเป็นพื้นหญ้าสีเขียวอ่อนเลย ใครเสร็จแล้วเก็บสีรอเลยนะคะ ระบายระบายระบาย ระบายให้เข้มเข้มระบายให้เต็มเต็ม นี่ ระบายระบายระบาย ระบายระบายระบายนะคะระบายเลยค่ะ ระบายระบายระบาย ระบายให้เข้มเข้ม ระบายให้เต็มเต็ม ตอนนี้ระบายพื้นหญ้าตอนกลางวันนะคะ พื้นหญ้าตอนกลางวันเป็นสีเขียวอ่อนเหมือนกับต้นไม้เลย นี่ ระบายระบายระบาย ระบายระบายระบาย ระบายให้เต็มๆเลยนะระบายระบายให้เต็มๆเลยนะ ต่อไปฝั่งนี้ฝั่งนี้ สีเขียวเข้มนะคะ เป็นสีเขียวเข้ม ระบายระบายระบาย ระบายระบายใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วอดทนอีกนิดนึงนะ นี่ใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ระบายระบายระบาย ระบายระบายระบาย ระบายให้เข้มเข้ม ระบายให้เต็มเต็มนี่ เสร็จแล้วจะเสร็จแล้วค่ะ ระบายระบายระบาย ระบายระบายระบาย นี่ เด็กๆเสร็จหรือยังนะเดี๋ยวจะไปดูเด็กๆแล้วนะ นี่กลางวันกับกลางคืนของครูแจง เดี๋ยวครูแจงขอเก็บสีก่อนนะ ขอเก็บสีก่อนนะ ใครอยากระบายพื้นหลังก็ได้นะ ใครอยากระบายพื้นหลังก็ได้นะตอนกลางคืนมืดๆ เป็นสีดำๆแต่ไม่ต้องระบายเข้มมากนะคะ ถ้าท้องพื้นหลังนะคะ เป็นสีดำๆเดี๋ยวให้ไประบายต่อเดี๋ยวให้ไประบายพื้นหลังต่อถ้าใครอยากระบายนะเพราะวันนี้เด็กๆวาดภาพสีเทียน2 ชั่วโมงเลยน่าจะเมื่อยกันแล้วแน่ๆเลยค่ะ เดี๋ยวพอแล้วเดี๋ยวพอแล้วเดี๋ยวให้เด็กๆไปพักนะคะ เดี๋ยวขอดูงานของเด็กๆก่อนนะ เดี๋ยวขอดูงานของเด็กๆก่อนนะนี่ของครูแซงที่ดึงเสร็จแล้วกลางวันกับกลางคืน ขอดูเด็กๆหน่อยดูก่อนว่าโอ้โห นี่ ดูของพลอยชมพูโอ้โหเยี่ยมมากเลยค่ะเยี่ยมมากเลยพลอยชมพูถ่ายรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ โอเคนะคะ เยี่ยมมากสวยมากเลยค่ะเก่งมากเก่งมาก ต่อไปต่อไป ขอดูหน่อยใครเสร็จแล้วขอดูหน่อยค่ะ น้องพิมพ์เยี่ยมมากเลยสวยมากเลยค่ะโอ้ดวงอาทิตย์ดวงใหญ่มากเลยใช่ไหมมีดวงอาทิตย์ดวงใหญ่มากเลยค่ะสวยมากเลยค่ะ เยี่ยมมากเลยถ่ายรูปมาฝากคุณครูด้วยนะ เก่งมากค่ะน้องพิมพ์เก็บสีรอนะคะ ต่อไปต่อไป น้องเพชรน้องเพชร ว้าวเก่งมากเลย ของน้องเพชรสวยจังเลยเห็นไหมคะโอ้โหระบายสีเข้มมากเยี่ยมมากเลยครับ ถ่ายรูปมาฝากคุณครูด้วยนะ ดูก่อนดูก่อนดูก่อนใครอีกนะ ยังไม่เสร็จไม่เป็นไรนะใครเมื่อยแล้วเดี๋ยวไประบายต่อก็ได้นะใครระบายไม่ไหวแล้วไม่เป็นไร เดี๋ยวให้ไประบายต่อนะคะ นี่ น้อง ของน้องมิลินนี่สวยมากเลยค่ะโอ้ พื้นดินพื้นหญ้ากว้างมากเลยน่าไปวิ่งเล่นมากเลยค่ะ เก่งมากค่ะมิลินมิลินถ่ายรูปมาฝากคุณครูด้วยนะ สวยมากเลย
เอาคุยดิคุย บอกดิคุยดิ
ใครนะ ค่ะโบนาเสร็จแล้วเหรอ ไหนคะดูของโบนาหน่อยค่ะ ว้าวเยี่ยมมากเลยเก่งมากค่ะโบนา สวยมากเลยโบนาถ่ายรูปมาฝากคุณครูด้วยนะถ่ายรูปกับผลงานมาฝากคุณครูด้วยนะ เยี่ยมมากเยี่ยมมากเก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะ อะไรอีกอะไรอีก พอดพอดพอดว้าวพอดสวยมากเลยระบายสีเข้มมากเลย เยี่ยมมากเลยครับพอดถ่ายรูปมาฝากครูด้วยนะ เยี่ยมมากเลยเก่งมากครับ นี่ ดูโหเริ่มเสร็จกันแล้วนะเนี่ย ว้าวของอุ้ยธันวามีดอกไม้ด้วย บ้านธันวามีดอกไม้ด้วยสวยจังเลย เก่งมากเลยครับธันวา เยี่ยมมากธันวาถ่ายรูปมาฝากคุณครูด้วยนะ ถ่ายรูปมาฝากคุณครูด้วยนะครับโอเคสวยมากเลยครับ
แล้วแม่
นิชานิชาริชาว้าวของนิชาสวยจังเลยค่ะ
ยังถึง
มีหลังคาสีส้มเหมือนของครูแซงเลยใช่ไหมมีหลังคาสีส้มเหมือนกันเลย บ้านต้องอยู่ใกล้กันแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
อยู่ตรงข้างบน
สวยมากเลยน้องเอาน้องระวังกระดาษบาดปากนะอย่าถูไปถูมาลูก
เออ
เก่งมากถ่ายรูปมาฝากครูด้วยนะ
แล้วมันก็ลากเส้นตรงตรงนี้เลย
ต่อไปต่อไป
เออมาตรง
นี่น้องแพรว้าวสวยเชียวค่ะ
บอลมันก็
เยี่ยมมากเลยว้าวมีภูเขาสีน้ำเงินด้วยใช่ไหมเยี่ยมมากเลยค่ะ สวยมากเลยเดี๋ยวจะเอาบ้านของเด็กๆไปตั้งอยู่ใกล้ๆกันโอเคไหมคะ ถ่ายรูปมาฝากครูด้วยนะ เก่งมากค่ะน้องแพรสวยมากเลย มีใครอีกมีใครอีกอ่างเปาใช่ไหมอ่างเปาเสร็จแล้วแอบเห็นอ่างเปาเสร็จแล้วไหนขอดูของอ่างเปาหน่อย ว้าวมีดาวมีดาวเยอะเลยของอ่างเปามีดาวเยอะเลย เยี่ยมมากเลยอ่างเปาถ่ายรูปมาฝากคุณครูด้วยนะอ่างเปานะ เก่งมากครับเก่งมาก ยิ้มหวานๆเลยนะแล้วก็ส่งภาพมาให้ดูนะ เอต้าเสร็จหรือยังเอต้าเสร็จหรือยังนะ โอ้โห เยี่ยมมากเลยดูสิ เยี่ยมมากเก่งมากเลยมีดวงจันทร์ดวงใหญ่ด้วยใช่ไหมของเอต้า มีดวงจันทร์ดวงใหญ่เลย สวยมากครับเอต้าส่งรูปมาฝากคุณครูด้วยนะ เอต้าเก่งมาก
ครูเรียกแล้วโชว์เลยนะครูเรียกแล้วโชว์เลย
เก่งมากเก่งมากเก่งมากเลย ใครอีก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 
ได้โชว์ยัง
มันตานี่มันตาก็เสร็จแล้วใช่ไหม เยี่ยมมากค่ะระบายสีเข้มมากเลย เก่งมากค่ะมันตาถ่ายรูปมาฝากครูด้วยนะ ว่าระบายสีเยี่ยมเยี่ยมเลยนะเนี่ยระบายสีสวยมากเลยค่ะ เยี่ยมมากค่ะ ดูของชิวอีกบ้างดีกว่าชิวอีกเสร็จได้ยังนะ ของชิวอีกเสร็จแล้วยังครับไหนดูของชิวอีกนี่ ว้าวโหมีดวงดาวเต็มเลยใช่ไหม ตอนกลางคืนของชิวอีกมีดวงดาวเต็มเลย เก่งมากเลยครับชิวอีก ไปเล่าเรื่องให้คุณแม่ฟังด้วยนะชิวอีกไปเล่าเรื่องให้คุณแม่ฟังด้วยนะ น้องเก่งมากเก่งมากปรบมือให้เลยเยี่ยมเยี่ยมเก่งมากครับ เก่งมากปรบมือ
อะไรแล้ว
โอเค ใครที่ยังไม่
คุณ หนูเสร็จแล้วค่ะ
โอ้โห ของปันฝันก็สวยมากเลยค่ะปันฝันถ่ายรูปมาฝากคุณครูด้วยนะคะ
ค่ะ
เก่งมากเลยวันนี้เด็กๆเก่งมากเลย เด็กๆถ่ายรูปมาฝากคุณครูด้วยนะใครไม่เสร็จไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวน้องไประบายสีต่อไม่เป็นไรเลยนะ โอเค เด็กๆวางมือก่อนเดี๋ยวนี่เนี่ยอีกคนนึงอีกคนนึงครูแซงเห็นของ นานาใช่ไหม สวยมากเลยถ่ายรูปมาฝากคุณครูด้วยนะ วาดเก่งนะเนี่ยวาดเก่งมากเลยค่ะ เยี่ยมมากค่ะ โอเคคุณครูและคุณครูแซงครูแป้งครูเปิร์นจะไปแล้วนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆวางมือเตรียม bye bye เพื่อนๆและคุณครู
คุณครูจ๋าน้องเฟซถ่ายรูปไปให้คุณครูแล้วนะคะ
โอเคค่ะน้องแพรขอบคุณค่ะ เตรียม bye bye เพื่อนๆ วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้มพบกัน วันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ๊ะโบกมือ bye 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 คุณครูแป้ง
บายบายค่ะคุณครูจ๋า
bye bye คุณครูเฟิ ร์น bye bye เพื่อนเพื่อนทุกคน สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อน
นี่พลอยชมพูทำ love love ให้เพื่อนด้วยนะ
ค่ะคุณครู
เพื่อนเห็นไหมเพื่อนเห็นไหม
บายบายค่ะคุณครูจ๋า